มากอดพี่ฟ้าสิ มากอดพี่ฟ้าสิ
หลาทีวี
จะร้องไห้แล้วมากอดพี่ฟ้าสิ
หมูร้องไห้แล้วหนูดูสิ
ไม่ถึงสนาม
เวลาวิ่งแข่งกันไหม นี่ชาวิ่งแข่งกันไหม แล้วใครจะวิ่งแข่ง
เดี๋ยวนะ น้าไปไหนลูก
ไหนดูหน้าพี่ฟ้าหน่อย
หน้าพี่ฟ้าทำไม มาพี่ฟ้า
อ้าวพี่ฟ้าไม่ร้องไห้นี่
ฟ้าไม่ร้องไห้โอ้โอ้พี่ฟ้าก่อนโอ้โอ้
ไม่เราพี่ร้องไห้
Before our arrival in Bangkok, foreign visitors must complete an arrival card.
น่าจะร้องไห้นาน ไปดูก่อนอยู่น่าจะ
31
ว้าวพอดี
พี่นึกช่วย
พี่ฟ้าเก่งอยู่แล้ว
เรียนกัน
แน่ ญาติด้วยแล้ว
อย่าได้บอกโบนะคะพี่ฟ้าบอก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก่อนนะคะแต่ไปดูกันเลยไป พี่ฟ้าอยู่ในรถ
เออให้กำลังใจพี่ฟ้ายัง
ให้ละ
รักพี่ฟ้าไหม
รัก
โอ้เก่งมากลูกบ๊ายบายพี่ฟ้าลูก
บ๊ายบาย
อืม